สวัสดีครับกับผมนายนรากองสิงห์นานครับและเพื่อนของผมครับ
สวัสดีครับ ผมนายภัคพลทับทิมครับ
เราสองคนนะครับเป็นนักศึกษาจากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับสาขาธุรกิจวิศวกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรครับวันนี้นะครับเราสองคนจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้รู้ถึงสมการทางบัญชีนะครับโดยอ้างอิงมาจากหนังสือการบัญชีหนึ่งของ
อาจารย์จันทนาสังวรโยธินนะครับ
ครับผมโดยสมการทางบัญชีเนี่ยหมายถึงสมการที่แสดงความสมดุลนะครับระหว่างสินทรัพย์หนี้สินและทุนนะครับในการดำเนินงานขององค์กรธุรกิจนะครับทำให้สินทรัพย์หนี้สินและทุนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในที่มีอยู่เท่ากันนะครับจึงสร้างเป็นรูปสมการได้ดังนี้ครับ
ครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจเกี่ยวกับห้าหมวดทางบัญชีก่อนนะครับ ซึ่งเราได้อธิบายไปแล้วในคลิปที่หนึ่งนะครับ โดยสมการทางบัญชีนั้นมีสูตรอยู่ด้วยกันดังนี้คือ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนครับ
อ่าครับต่อไปนะครับเราจะยกตัวอย่างการใช้สมการบัญชีให้ฟังง่ายๆสักหนึ่งข้อนะครับโดยตัวอย่างของเรามีว่าอะไรครับคุณภคพล
อ่าสมมุตินะครับ ผมและเพื่อนนะครับ มีสินทรัพย์ที่นำมาลงทุนนะครับ เท่ากับ ห้าหมื่น บาท และเพื่อนของผมนะครับ ไปกู้เงินมาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นบาทครับ
อ่าผมอยากทราบว่าทุนของเรานั้นจะเหลือกี่บาทนะครับ โดยเราสามารถใช้สมการทางบัญชีนี้มาแก้ไขได้นะครับ โดยสินทรัพย์ของเรานั้นคือ ห้าหมื่น บาท หนี้สิน หนึ่งหมื่น บาท เมื่อนำสินทรัพย์นะครับ ลบด้วยหนี้สิน หนึ่งหมื่น บาท จะเท่ากับส่วนของทุนนะครับ นั่นก็คือ สี่หมื่น บาทครับ
ครับต่อไปนะครับเราจะยกโจทย์ให้เพื่อนๆฝึกใช้สมการทางบัญชีด้วยกันสามข้อนะครับโดยเป็นข้อที่ไม่มีความซับซ้อนเล็กน้อยนะครับสักสองข้อและข้อที่มีความซับซ้อนมากๆเลยนะครับสักหนึ่งข้อครับเราไปชมกันเลยครับ
ครับ
นี่คือโจทย์ข้อหนึ่งนะครับ โจทย์มีอยู่ว่ามีสินทรัพย์อยู่ หนึ่งหมื่น บาท และมีหนี้สินอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท โดยโจทย์ต้องการทราบว่าทุนหรือส่วนของเจ้าของนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ โดยใช้สมการทางบัญชีมาแก้ไขนะครับ ข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ สินทรัพย์ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนี้สิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับ นั่นก็คือทุนว่ามีมูลค่ากี่บาทนะครับ โดยสมการทางบัญชีก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนนะครับ เราก็นำข้อมูลที่โจทย์ให้มาแทนลงในสมการทางบัญชีเลยนะครับ นั่นคือสินทรัพย์ หนึ่งหมื่น บาท หนี้สิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนทุนคือสิ่งที่เราต้องการทราบให้เราติดเป็นตัวแปรไว้ก่อนนะครับ เราทำการย้ายสมการปกตินะครับ จะมีหน้าตาดังนี้นะครับ และเมื่อเรากดเครื่องคิดเลขออกมา ทุนของเราจะมีมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เราก็สามารถตอบได้แล้วครับ นั่นคือทุนหรือส่วนของเจ้าของนะครับ จะมีมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทครับ ต่อไปเป็นข้อที่สองนะครับ โจทย์บอกว่าบริษัท เอ็ม อี มีหนี้สินอยู่ หนึ่งหมื่น บาท โดยมีทุนอยู่เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้สินทั้งหมดนะครับ โจทย์ต้องการทราบว่าทุนและสินทรัพย์ของบริษัท เอ็ม อี นี้มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ โดยใช้สมการทางบัญชีมาแก้ไขนะครับ ข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือหนี้สิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้สินนะครับ และสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือสินทรัพย์นั้นมีกี่บาทนะครับ และทุนนั้นมีกี่บาท โดยสมการทางบัญชีของเราก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องหามูลค่าของทุนก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะหาสินทรัพย์ได้ โดยโจทย์บอกมาว่าทุนนั้นมีมูลค่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้สินนะครับ หนี้สินของเราคือ หนึ่งหมื่น บาท เราก็นำมาคูณกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเราสามารถใช้ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่งส่วนสอง มาคิดก็ได้นะครับ โดยทุนของเราจะมีมูลค่าเท่ากับ ห้าพัน บาท วิธีการหาสินทรัพย์นะครับ เราก็ใช้สมการทางบัญชี โดยเรารู้ในส่วนของทุนแล้วนะครับ นั่นก็คือ ห้าพัน บาท เราก็นำหนี้สินมาแทนเลยครับ ตามสูตรก็คือ หนึ่งหมื่น บาท และทุน ห้าพัน บาท เมื่อนำหนี้สินมาบวกกับทุนนะครับ เราจะได้ส่วนของสินทรัพย์ นั่นคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ เราสามารถตอบได้แล้วนะครับ ทุนก็คือ ห้าพัน บาท และสินทรัพย์ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ต่อไปจะเป็นข้อสุดท้ายนะครับ คือข้อที่สามนั่นเอง บริษัท Stark Industry นะครับ มีข้อมูลที่ให้มาดังนี้ เงินสด หนึ่งหมื่น บาท เงินฝากธนาคารยังไม่ทราบค่านะครับ รถยนต์ ห้าพัน บาท เจ้าหนี้ร้านแผ่นเหล็ก สองพัน บาท เจ้าหนี้ร้านสี สามพัน บาท ทุน สองหมื่น บาท รายได้จากการขาย เจ็ดพัน บาท ค่าไฟฟ้า สองพัน บาท โดยโจทย์ต้องการทราบนะครับ คือ หนึ่ง สินทรัพย์ของบริษัทนะครับ สอง เงินฝากธนาคารของบริษัทนะครับ และ สาม สินทรัพย์หมุนเวียนของบริษัทนะครับ โดยข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ นั่นก็คือเงินสด หนึ่งหมื่น บาท รถยนต์ ห้าพัน บาท เจ้าหนี้ร้านแผ่นเหล็ก สองพัน บาท เจ้าหนี้ร้านสี สามพัน บาท ทุน สองหมื่น บาท รายได้จากการขาย เจ็ดพัน บาท ค่าไฟฟ้า สองพัน บาท และสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับ ก็คือเงินฝากธนาคารว่ามีกี่บาทนะครับ สินทรัพย์มีกี่บาทนะครับ และสินทรัพย์หมุนเวียนมีกี่บาทนะครับ โดยสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็คือการจำแนกหมวดนะครับ โดยในหมวดแรกก็คือหมวดสินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์ในที่นี้จะมีเงินสดนะครับ หนึ่งหมื่น บาท รถยนต์ ห้าพัน บาท และเงินฝากธนาคารนะครับ เนื่องจากเรายังไม่ทราบค่าของเงินฝากธนาคารนะครับ ดังนั้นจะขอกำหนดให้เป็น x ไว้ก่อนนะครับ โดยสินทรัพย์รวมของเราจะมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บวก x บาทนะครับ หมวดต่อไปคือหนี้สินนะครับ หนี้สินจะมีเจ้าหนี้ร้านแผ่นเหล็กนะครับ สองพัน บาท เจ้าหนี้ร้านสีนะครับ สามพัน บาท รวมหนี้สินนะครับ จะมีมูลค่า ห้าพัน บาท และต่อไปนะครับคือทุน ทุนนะครับจะมีมูลค่าเท่ากับ สองหมื่น บาท ในที่นี้จะไม่ใช้รายได้และค่าใช้จ่ายนะครับ เนื่องจากในการคำนวณนั้นไม่จำเป็นต้องใช้รายได้และค่าใช้จ่ายในการคำนวณนะครับ ต่อไปจะเป็นสมการทางบัญชีนะครับ โดยสมการทางบัญชีก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนนะครับ นำข้อมูลที่เราได้คำนวณไว้เมื่อกี้นะครับ แทนลงในสมการทางบัญชีนะครับ โดยสินทรัพย์จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บวก x นะครับ เท่ากับหนี้สิน ห้าพัน บาท บวกด้วยทุน สองหมื่น บาทนะครับ x จะมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท โดยที่ x นะครับ เรากำหนดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ก็คือเงินฝากธนาคาร ดังนั้นเราตอบได้แล้วครับ เงินฝากธนาคารของเราจะมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ต่อไปเราจะหาสินทรัพย์นะครับ โดยใช้สมการทางบัญชีนะครับ สินทรัพย์คือสิ่งที่เราต้องการจะทราบนะครับ เท่ากับหนี้สินนะครับ มีมูลค่า ห้าพัน บาท บวกด้วยทุนมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ ดังนั้นสินทรัพย์ของเราจะมีมูลค่าเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สุดท้ายนะครับคือสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับ โดยสินทรัพย์หมุนเวียนในโจทย์ข้อนี้จะมีเงินสดนะครับ หนึ่งหมื่น บาท เงินฝากธนาคาร หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ที่เราเพิ่งคำนวณได้เมื่อสักครู่นะครับ แต่เราไม่ใช้รถยนต์มาคำนวณนะครับ เนื่องจากรถยนต์เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับ ดังนั้นสินทรัพย์หมุนเวียนของเราจะมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทจากเงินสดนะครับ บวกกับ หนึ่งหมื่น บาทสุดท้ายนะครับ จากเงินฝากธนาคาร ดังนั้นสินทรัพย์หมุนเวียนของเราจะมีมูลค่าเท่ากับ สองหมื่น บาทนะครับ สรุปสุดท้ายได้ดังนี้นะครับ ตอบคือเงินฝากธนาคารนะครับ จะมีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท สินทรัพย์นะครับ จะมีมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท และสุดท้ายนะครับ สินทรัพย์หมุนเวียนจะมีมูลค่า สองหมื่น บาท
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาที่ผ่านมานะครับพวกผมก็หวังว่าเพื่อนๆคงมีความรู้ความเข้าใจในการใช้สมการทางบัญชีที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับและด้วยเนื่องจากเราเป็นมือใหม่ด้วยกันทั้งคู่นะครับในการจัดทำคลิปนี้นะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับพวกเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยเหมือนเดิมนะครับเป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราในการจัดทำคลิปนี้นะครับนั่นก็คือ
ท่านอาจารย์มานพสีเหลืองนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณมากครับ
ครับขอขอบคุณครับ